และนี่คือคอวีที่ทุกคนรอคอยนะครับ รุ่น VExpert คำว่า Expert หมายถึงความเชี่ยวชาญนะฮะ ความพิเศษที่หลาย ๆ คนยังไม่เคยเห็นนะครับ เรามีงานปักที่เรียบ plain มาก ๆ นะครับ ติดอยู่บนตัวเสื้อของทุกตัวนะครับ มีการดีไซน์รูปแบบใหม่ของตัวหมา rudedog นะครับ จะมีเส้นของตัวกล้ามนะครับ แล้วก็มี texture บริเวณในตัวของตัวหมาด้วยนะครับ มันคือความพิเศษที่เราไม่เคยหยิบตัวหมาชนิดนี้นะครับ ไปอยู่ในเสื้ออื่น ๆ เลย artwork ตัวนี้จะอยู่เฉพาะในตัว rudedog คอวี เท่านั้นนะครับ งานปักของเรานะครับจะทำให้กลมกลืนไปกับตัวเสื้อโดยที่ไม่ฉูดฉาดหรือไม่โดดออกมามากนักนะครับ เรานำเนื้อผ้าชนิดพิเศษเข้ามาผสม rudedog Dry Blend มีส่วนผสมของ สาม เส้นใยเจ๋งที่สุดของโลกอยู่ด้วยกันนะครับ นี่คือ Innovation ใหม่ของ rudedog ที่คิดค้นขึ้นมาเพื่อคอวีที่เจ๋งที่สุดของเรานะครับ คอวีตัวนี้มีส่วนผสมของเส้นใย cotton นะครับ ซึ่ง cotton จะทำหน้าที่ในการระบายอากาศ แล้วก็จะให้ความรู้สึกเป็นมิตรกับตัวผิว เวลาใส่จะให้ความรู้สึกสบายนะครับ อันที่สองนะครับก็คือส่วนผสมของเลยอนนะครับ เลยอนเนี่ยมีคุณสมบัติในการยืดหยุ่นตัวผ้านะครับ เนื้อผ้าจะยืดหยุ่นมากๆนะครับ แล้วก็มีความนุ่มนวลนุ่มลึกนะครับ ทิ้งตัวนิดหน่อยไม่เยอะเกินไปนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือโพลีเอสเตอร์นะครับ โพลีเอสเตอร์จะทำหน้าที่ในการคงรูปทรงของตัวผ้าให้มีความแข็งแรงนะครับ ไม่ย้วยไม่ยับง่ายนะครับ นั่นคือคุณสมบัติของโพลีเอสเตอร์นะครับ รวมคุณสมบัติของทั้ง สาม ประเภทนี้กลายเป็น VExpert ที่เจ๋งที่สุด คอวีที่เจ๋งที่สุดของ rudedog ของเรานะครับ เมื่อคุณสวมใส่คุณจะรู้สึกได้ว่านี่คือคอวีที่เจ๋งที่สุดที่ rudedog คิดค้นมาเพื่อคุณจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความนุ่มนวลที่คุณรู้สึกและสัมผัสได้นะครับ แล้วก็มันเหมาะกับหน้าฝนมากๆนะครับ เพราะว่าเสื้อตัวนี้มีคุณสมบัติแห้งไวมากๆ เมื่อเทียบกับ cotton ทั่วไปนะครับสำหรับ rudedog คอวี นะครับเรามีมาให้ช้อปปิ้งพร้อมกันทั้งหมด ห้า สีนะครับ ซึ่งแต่ละสีจะมีชื่อที่แตกต่างกันไปนะครับ เพื่อไม่ให้สับสนนะครับ เราก็เลยเรียกชื่อสีแบบใหม่ที่แตกต่างไปจากตัว rudedog ปกตินะครับ ก็จะมีตัวสี Indigo นะครับ ตัวสี Indigo จะมีลักษณะคล้ายๆกับสียีนยีนที่ fade ออกไปนะครับ ตัวนี้สีเป็น signature มากๆ และผมก็ชอบสีนี้ที่สุดนะครับ ต่อมาตัวนี้เป็นสี Midnight Black นะฮะ เป็น Black Midnight เป็น Black เที่ยงคืนนะครับ มีดาวกระจายอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ จะเห็นว่ามันจะแตกต่างจากดำปกติ ต่อมาเป็น Granite นะครับ เป็นแดง Granite ก็คือแดงโกเมนนั่นเองนะครับ ต่อมาอีกสีหนึ่งก็คือสี Shadow นะครับ เป็นสีเงานะครับ จริงๆ คล้ายๆกับสี Smoke นะฮะ แต่ว่าสำหรับตัวคอวีแล้วเนี่ย เราจะเรียกมันว่าสี Shadow นะครับสำหรับเขียวตัวนี้นะฮะ คือเขียว Amazon นะครับ เป็นเขียว Amazon ที่มีความแตกต่างไปจากเขียวและเขียวแบบนี้เราไม่เคยมีมาก่อนเลยนะครับ นี่คือสีทั้งหมด ของคอวีนะครับสำหรับสินค้าทั้งสองรุ่นนี้นะครับคอวีรุ่น VExpert นะครับแล้วก็ Mash รุ่นกัปตันนะครับจะมีมาให้ Booking ในวันที่ สาม กรกฎาคมนะครับปล่อยภาพพร้อมกันในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับแล้วก็ launch พร้อมกันหน้าร้าน Dog ทั่วประเทศนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้แล้วเจอกันกับสินค้าพิเศษสุดๆในเดือนกรกฎาคมนี้หน้าร้าน Dog ทุกท่านครับผม